เท่ากับuser define value ก็คือ pr name เนี่ยคือสิ่งที่ user กำหนดขึ้นมาเองว่ามันจะคืออะไร แต่ว่า message box คือ built-in function เป็นฟังก์ชันที่มันมีอยู่แล้วใน VBA ที่นักพัฒนาเขาสร้างไว้ให้คนเขียนโค้ดเรียกใช้ครับ ประมาณนี้
โอเค ผมทำไปก่อนดีกว่า
ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ sub และฟังก์ชัน หรือจะเอาตรงนี้เลยฟังก์ชันด้วย
เอาเลยดีกว่า
เอาเลยมาสมมุติผมบอกว่าผมจะเรียกฟังก์ชันไอ้ตรงเนี้ยผมจะให้ทำงานแล้วมันคืนค่าบางอย่างมาแล้วนะ ฟังก์ชันพี่อาร์ต last name
สั่งวาง SANGWANG
โอเคเดี๋ยวนึงนะ ให้ตรงเนี้ยมันคืนค่านามสกุลพี่อาร์ตมา กำหนด
string
นามสกุลพี่อาร์ตเป็น string ตรงนี้เนาะผมบอกว่าคอมพิวเตอร์ฉันจะกำหนดแล้วนะ สร้าง dimension ให้ฉันหน่อยว่าพี่อาร์ต last name เป็นข้อมูลประเภทstring แล้วก็พี่อาร์ต last name
ทำไมต้องมีวงเล็บด้วยครับฟังก์ชัน pr last name แล้วก็อ๋อมันขึ้นเองเหรอ
มันขึ้นเองครับ มันเป็นให้นึกถึงนโมเหมือนกัน
โอเค
Full stop
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องใส่คือฟังก์ชันแล้วก็
<laughs> ให้
pr last name แล้วก็ as string
ครับ
แล้วก็มา dim
ครับ
pr last name as string อีกรอบหนึ่ง
ครับไอตรงเนี้ยเป็นการกำหนดเขาเรียกว่าตรงเนี้ยคือการประกาศตัวแปรว่าตัวแปรเนี่ย ให้นึกถึง x กับ y ที่เราเรียนคณิตศาสตร์
ครับ
x เท่ากับ y เท่ากับอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ส่วน x จะเท่ากับเท่าไหร่เรามาประกาศอีกทีหนึ่งว่า p art last name เท่ากับนามสกุลพี่อะไรแล้วนะ
สั่งว่างครับ
S
SANG
A N G
WANG
W A N G นี่เนาะ
ครับ
ครับโอเค แล้วผมก็บอกว่าไอ้ฟังก์ชันเนี้ยตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันคำสั่งที่มันชื่อเนี้ยอ๋อเดี๋ยวผมจะบอกนิดหนึ่งแป๊บนึงนะ <coughs> ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น get pr last name ผมขอเปลี่ยนนิดนึง เพราะไม่งั้นถ้ารันตอนนี้มันจะ error เพราะมันเป็นข้อกำหนดให้นึกถึงเรื่องนโมเหมือนกัน
ฟังก์ชันต้องมี get ตามด้วย
จะมีนะโม
เออ ไม่ต้องมี get หรอกพี่แต่ว่า ชื่อฟังก์ชันตรงนี้ ห้ามมีตัวแปรอื่น ๆ ที่ซ้ำกับชื่อฟังก์ชัน
มีตัวแปรอื่นๆที่ซ้ำกว่าชื่อฟังก์ชัน
ใช่ครับ
ก็เลยอาจจะไม่ใช่ get ก็ได้
ใช่อาจจะไม่ใช่ get บอกว่าlast name เฉยๆก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่นี้ตั้งให้คนเข้าใจเพราะว่าคนบางทีแบบเรากลับมาอ่านเองทีหลังเราก็งงเหมือนกันถ้าเราตั้งชื่อไม่ดีว่า เราทำอะไรลงไป <laughs> แบบนี้ครับ ผมก็บอกว่าไอตัวเนี้ยคำสั่งเนี้ย ครับ
กด run ไม่ได้
ไม่ได้อนุญาตให้macro run ครับ
เราต้องไปอนุญาตยังไง
ใช่ก็
Enable
ใช่ใช่
ต้อง ปิดไฟล์แล้วเปิดใหม่ได้ไหม
save เป็นอีกไฟล์หนึ่งก็ได้ครับพี่
โอเค get
โอเค ผมบอกว่า ไอ้คำสั่งเนี้ยให้ return ค่าตัวนี้กลับไป ให้ส่งข้อมูลตัวนี้กลับมา เท่ากับ ถ้ามัน error แบบเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจเนาะคือเราเขียนคำสั่งไม่ครบ ก็ให้กลับมาเขียนคำสั่งให้ครบอ่ะผมบอกว่าคำสั่งเนี้ยให้คืนค่าตัวแปรตัวนี้กลับมา อันนี้นะ ตรงเนี้ยพี่ต้อง pay attention แล้วนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตรงเนี้ย คลาสแรก ๆ ของวิชา programming เขายังไม่สอนเลย <laughs> เขายังเป็นการปูพื้นฐานคุยกันตลกตลกตลก มันอาจจะเร็วนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ให้พี่ได้concept ในการที่จะไปเรียนรู้ต่อ
ถ้าเหรอ
คือเราต้อง
พี่มาตรงไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้ใหม่เลยไหมเปิด book ใหม่เลย เอาคอมแป๊บนึงนะตายแล้ว
มาหนึ่งอ่ะ
คอมตายแล้วเหรอคอมตายแล้ว
นี่เนาะ ทีนี้ผมจะเริ่มแสดงแล้วนะว่าการเรียกฟังก์ชันที่มันคืนค่าต้องเรียกยังไง นะ how to call return function ไอการที่ผมใส่ฟันหนูอันเดียวตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าคอมเมนต์เนาะพี่ สิ่งที่โดนคอมเมนต์แล้วมันเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยคอมพิวเตอร์จะละไว้ไม่ทำงาน เพราะเขาถือว่ามันเป็นคอมเมนต์จากมนุษย์ เป็นคอมเมนต์เฉยๆไม่ได้สั่งให้ทำอะไร เพื่อให้มนุษย์อ่านโค้ดแล้วรู้เรื่อง ครับเพราะถ้าไม่คอมเมนต์เลยบางทีเรากลับมาอ่านโค้ดตัวเองเราไม่รู้เรื่องว่าเราทำอะไรลงไป นะครับ โอเค อันนี้ผมจะเริ่มแล้วเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมเขียนรอพลางๆหรือว่าจะให้รอ
เห็นไปทางฟังก็ได้
โอเค
พี่อาร์ตลองทำด้วยสิมันจะได้ทำไปด้วยกันเลยจะได้ไม่งง
อ่ะเดี๋ยวผมรอ
ฟังกลัวไม่ทัน <laughs> กลัวกลัวกลัวโอเค
เดี๋ยวผมรอให้เวลา เรายังมีเวลาอีกนิดหน่อย ผมคาดหวังนะพี่ว่าพี่จะไปสอนผู้อื่นต่อและเอาไปใช้จริง
เดี๋ยวนะ
เนี่ย จะกลับมาคุยกันกับเมย์คุยแค่เรื่อง
โอเค โอเค
อันนี้ผมลบยังไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องเข้าที่
ต้องเริ่มใหม่ค่ะ
ไฟล์ อ่า
เซฟส่งเขาคำตอบก็ได้ค่ะ ฝึกผมดี
อย่างเงี้ยลบได้ไหม
ไม่ว่าจะเปิดไฟล์อะไร มันก็จะกลับมาหน้าโปรแกรมของ
เขียนกับข้างล่างนะ ยืมมาแป๊บนึง
VBA เหรอ
ไม่ไม่พี่ช่างยกเว้นกรณีเปิดต่อ
มันจะกลับไปที่ Excel ที่เปิดถ้ารันแล้ว
กัน
ก็ต้อง stop run ก่อนใช่ไหม มันต้องเบรกมันก่อนใช่ไหม
เริ่ม
รีเซ็ตไปเลยครับ
อ๋อ
ใช่
อย่างนี้ใช่เลยอ่ะ
ใช่พี่หนูไปต่อ
ได้ไหม
พอเราพิมพ์ศัพท์
อ่ะแล้วเรากด run ใหม่
แล้วหน
เดี๋ยูวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่
อยากพิมพ์ของตัวเองใช่ไหมคะเป็นเรื่องของตัวเองหนูก็เป็นคัด
ไอไฟล์เนี่ยมัน
ถ้าสมมติพี่อาร์ตอยากลงใช่ไหมคะเป็นซับ
อันนี้เปิดไฟล์ใหม่
ก็ได้ ทำเป็นเรื่องใหม่คนละเรื่องกับกูแต่ว่าเราไปฟังก์ชันเดียวๆกัน
option
ใช้คำสั่งเดียวๆกัน
เพื่อที่เอาเวลาเรากลับมาแต่อ๋อเริ่มตรงนี้ อ่าโอเค
เหมือนเป็นกระดาษโน้ตของเราเอง
ทำไมมันไม่มีสี่หลัก
เดี๋ยวมันขึ้นเองค่ะ
มันตรงไหนแล้ว no security เนี่ย
เราพิมพ์ขึ้น
อ่ะโอเค
มันไม่อนุญาตให้ใช้ใช่ไหมเหมือน
เขาไม่
อ๋อถูกด้วย
ที่ฟูเอาไฟล์มาให้เวแล้วมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันไม่เป็น นี่
เอา แซน
Macro Security จะอยู่ด้านจะอยู่ที
โอเค่
ใน Excel ตรง Developer
ก็อิม
developer
ก็
ใช่
แล้วก็นี่
s
macro security
string S R I N G
มันก็ enable นี่ว่า
ปุ๊บ มันก็จะ ทำอะไรอ่ะนี่จะให้ทำอะไรครับ
โอเค
อ่า อ่า
ลองอันล่างสุดก่อน เอาดิฉันไปดู
คุณครูดูจะให้ทำ มี name as string
นะพี่แป๊บนึง
ในเรื่องทั้งหมด
อันนี้มัน save มันยังไง
ไว้ใน
นี่
โฟลเดอร์แยก
นี่เป็นโฟลเดอร์ในออนไลน์หรือว่า
ในออฟไลน์ในเครื่อง
ออนไลน์
ในคลาสแรกๆเราจะครอบเขาไปก่อนเรามีเลอร์เขาไป เริ่มจากนี้เป็นนะคะ อาร์ตลิงชื่อ
save เป็นอีกไฟล์เลย
เราต้องดิมก่อนครับ
ต้องดินนะคะที่ดิน
อ๋อ ก็อ่า
ชื่อเป็น
มา
นวรัตน์เท่ากับ
แซน
แต่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่
เท่ากับ
อืม
ก
นะ
็
ฟันหนู
ขึ้นตรงไหน
สนู
เนี่ยเดี๋ยวเหรอใช่ไหมตรงนี้มันขึ้นเครื่องหมายตกใจ
อย่างเดี๋ยวถ้าสมม
อันนี้มันเป็นไอคอน
อ๋อเหรอ
ติหนูรันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ตรงนี้มันenable หมดแล้วนะ
มันมีทุกอัน
มันจะขึ้นเพราะว่าหนูพิมพ์มันข้างล่างไปแล้วนี่หว่า
อ๋อ
แต่เกี้ถ้าสมมติเราพิมพ์แบบนี้หนูอยากให้จอ
ไม่รู้ขึ้นใช่ไหม
เออนั่นดิ
มัน display คำว่าพักพี่อยากให้มัน display คำว่าอะไร
ว่า
เท่ากับเสมอแล้วก็นวรัตน์ด้วย
ตรงไป develop แล้วก็ดูสิอันนี้
นี่ตรงไหนนี่
ผม
แล้วก็เลือก
ก็เหมือนกันทุกอย่าง
S เองโอเคนาวาระ
ขอดูอันนี้นะ
อ่ากับ
ต้องขึ้นกับฟันหนูในฟันหนูจะเป็นคำที่เราอยากให้มันขึ้น
protected view
เท่ากับของท่าน
ของพัดพัดให้เป็นคำว่าพัดง่ายๆเลยค่ะที่อยากให้เป็นคำว่าอะไร
ชื่อ
แต่แล้วก็ปิดฟันหนู
เขียน อันนี้
แล้วไป
enter นะครับ
แล้วก็เป็นดีว่าปริ้นต้องเป็น Word สิ Word
อ๋อเข้าใจละ ที่มีไฟล์ Excel อื่นๆอยู่ที่ผมขอปิดได้ไหม
ได้
ขนม
ถูกเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเปิดไฟล์ Excel หลายๆไฟล์พร้อมกันแล้วมันมีไฟล์ไหนที่ไม่อนุญาตให้รันมันจะรันไม่ได้เลย
จริงๆ แล้วก็ฟัน ปึ๊บ แล้วก็เป็น debug dot print ค่ะมันจะเป็นคำสั่ง
อ่ะ ONSOJ
แล้วก็เว้นวรรค word พอเราจะ print word
ไม่ได้เปิดออนไลน์
ใช่แล้วก็ enter ลงมา msg dot word อันนี้เป็นคำสั่ง
Enter
enter
ปึ๊บเรียบร้อย
แล้วพี่กดเครื่องหมายคูณ
run
ขึ้นมาเขาไม่ใช้เลย
นี่แหละ ชุด
เอ๊ะอันนี้คือ
จับดอแซน
อ๋อ
มันชิ
dim นวรัตน์แซนค่ะ บรรทัดที่สอง
ก็มีดินด้วย
เป็นตรงที่เรา dim เลยค่ะ
ครับ
ใช่ นวรัตน์หลังรัตน์ต้องพิมพ์แซนตัวที่
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่หนูคิดว่า
อ่ะ โอเค โอเค เริ่มก่อน
เป็นไงนี่ถ้าผมปิดแล้วเปิดใหม่
ได้
Sub function not defined
เพราะมันยังไม่ end function
ตอนนั้นมันตายไปแล้ว
อ่ะเจอแล้วครับไปเดี๋ยวผมช่วยเองครับ
แต่ว่าต้องมี end sub ข้างล่างค่ะ
อ่ะ
ผมเจอวิธีแล้วครับ
อ๋อ end sub เหรอ
ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
หนูบอกเขาว่าอันนี้จบ end เป็นวรรค
save อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะผมมันไม่อยากจะ
ไม่เป็นไรทีใหม่นะ
คนไหนต้องได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้ตอนเซฟ
แล้วก็
โอ้ไม่ได้ค่ะช่วยดูนะคะตรงไหน
save ไว้ใน
เดี๋ยวผมเดินไปครับพี่
นี่ไอ้
เนี่ยจะ กำลังจะให้มัน ขึ้นตรง message box ว่าเป็นนวรัตน์
โอเค
ครับ
แซน
แล้วก็เมื่อกี้อยู่ในไหนนะ
นี่ก็เลยมีการอ่ะ
อ่ะ
เริ่มจากจับ
save ไว้อยู่ใน
นวรัตน์แซนแล้วก็ dim นวรัตน์แซน as string
ใช่ไหม 41
ก็คือไม่คาด
คุณสุดยอดมากนะ
หวังผลลัพธ์ ย้อนกลับเอาแล้วก็นวรัตน์แซนเท่ากับนวรัตน์แซน
เธอจะใช้ไฟไหน
อ่ะอะไรเงี้ยก็
คือต้องตั้งค่า
ได้
ต้องเปลี่ยนตรงไหน
คุณสมบัติให้มัน
ทีเนี้ย
ไม่บล็อกก่อน
พี่อะมาบอกว่าให้ปริ้นคำว่า word เนาะ แล้วก็ message box แล้วก็
ทำไมคุณเป็นแอดมินเครื่องนี้
word เนี่ยมันไม่ได้ถูกประกาศ ในคำสั่งนี้เลย เพราะฉะนั้นนะให้ลบพวก word อะไรพวกนี้ออกไปก่อนอีกคำว่า word เดี๋ยว
ลูกเบิร์ด จบไหมครับ
ครับลบเลย word แล้วก็แทนด้วยคำว่านวรัตน์แแล้วก็
ของคุณไม่บล็อกอยู่เหรอ
word เนี่ยลบทิ้งไปเลยทั้งบรรทัดนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ประกาศคำว่า word ไปเลย
พอลบบรรทัดนี้ทิ้งใช่ไหม อ๋อเพราะว่าเขาใช้นวรัตน์แซนแทนคำว่า
ล็อกเหรอ
ใช่
word ไปแล้วใช่
ฮะ
ใช่ใช่
ไหม
ล็อกไปไหน
งั้นลงถึงฟันหนูค่ะ
ลบใช่ทั้งบรรทัดนี้เลย นะครับแล้วก็ message box ตรงนี้เว้นวรรคตรงคำว่า word แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่านวรัตน์แสน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ประกาศตัวไหนแล้วเราใช้ตรงนั้นนะคอมพิวเตอร์จะไม่เข้าใจว่าเราหมายถึงอะไร
เรียน เมื่อกี้
โอเคเป็น sub
ต้องลองกด
ที่มีมันไม่ได้
มันมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอันนี้ลบตรงนี้ทิ้งแล้วครับ
แต่ มันก็ต้องมีทางบ้างแหละ
เพราะที่มันมี enter อยู่ข้างนอก
ตึงตึง
อันนี้ก็เริ่มหมดแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ดังนั้นถ้า
ที่ลบตัวนี้ออก
คืออันนี้ถ้าอันเนี้ยมันเลือกแล้วแสดงว่าที่มันล็อกอ่ะมันล็อกจาก
ลบเขียน sub ที่ประกาศเขียน sub ออกมาโอเค
ตัวที่เรา
โอเค
คนต้องได้ใช่ไหม
โอเคได้ละ ทีนี้การอ่านครับความหมายของมันก็คือถ้าผมอ่านนะ
ครับ
ก็คือเราจะ กำลังจะ ให้ นวรัตน์แซนครับมันขึ้นใน message box
ใช่ครับ
ในการขึ้นดินนวรัตน์แซนแล้วก็
ตอนที่มัน pop up ขึ้นมามันเรียกว่า
เป็น
message box ใช่ไหม
message box
ใช่ครับอ๋อได้แล้วเนาะ
ไม่ได้
เอายังไม่ได้เหรอ
แค่สงสัยด้วยเฉย
คุณรัตน์นวรัตน์แซนเท่ากับนวรัตน์แซนความหมายมันคือ
ตัวแปรที่ชื่อนวัตแซน
เดี๋ยว
เท่ากับเทคที่ชื่อนวัตแซน
ๆทำไงเมื่อกี้นี้ กดตรงไหน
ถ้าอยากเปลี่ยนอวตารแซนที่เป็นตัวแปรให้กลายเป็นคำอื่นต้อง
กดตรง ตรง
ได้
ทำยังไงนะพี่
property เมื่อกี้เหรอ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่
เรา property แล้วยังไงต่อ
เปลี่ยนนี้เปลี่ยนนี้เปลี่ยน
ไม่เป็นไรมันเสร็จแล้วมันปลดให้พี่หมดทั้งหมดทั้งมวล
อ๋อเปลี่ยนหลัง dim เปลี่ยนหน้าเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เปลี่ยน debug print แล้วก็เปลี่ยน msg box เว้นวรรคตรงนั้นใช่ไหมเปลี่ยนทั้งหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งหมด
ถ้าชื่อเราแบบอย่างเอาคำว่าเมย์อย่างเงี้ยมันซ้ำกับเดือนอย่างเงี้ย
ลอง copy แล้วลอง ใช่
มันจะเป็นติดปัญหาไหมไม่เกี่ยว
ลองดูเลยค่ะ
ไม่ติดครับ เดี๋ยวผมรอให้ทุกคนพิมพ์ทำ message box ขึ้นมาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะ จบคลาสด้วยการบอกว่าการเรียกใช้ฟังก์ชันกับ sub ต่างกันยังไง
ไม่ได้ ไม่มี back off
เขียนเรื่องมันมาเรื่อยๆไปเป็น ความรู้สึก โอเค ตะกี้ค่ะฟังก์ชันเราทำอะไรกันนะ แต่ฟังก์ชันเราต้องการอะไรจากมันอันข้างล่าง
ฟังก์ชันนี้เนาะ
โอ้เราต้องการอะไรจาก
อ๋อตัวนี้จะเรียกว่าฟังก์ชันเฉยๆพี่ sub จะเป็น sub แล้วก็ฟังก์ชันจะเป็นฟังก์ชัน โอเค ฟังก์ชันอ่ะ มันจะรันด้วยตัวเองไม่ได้ มันต้องรอคนอื่นมาเรียก ใช่
อันนี้ข้างหน้าเหรอที่ต้องรอเขาเป็นเอง
ใช่ใช่ผมจะ อธิบายว่าเวลาเรียกใช้ฟังก์ชันอ่ะ มันจะต่างกับ sub ยังไง แล้วก็เรียกฟังก์ชันยังไง
เราสามารถเขียนต่อลงไปได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันจะแบ่งให้เอง ถ้ามันเป็นเขาเรียกว่าไงครับ syntax ที่ถูกต้องใช่ครับ ไอ้ syntax เนี่ยให้คิดว่ามันเป็นเรื่องไสยศาสตร์เนาะพี่ แบบการตั้งนะโมว่าท่องยังไงให้คาถามันสำเร็จผลอะไรแบบเนี้ย พี่อาร์ตได้ไหมพี่
ไม่ยังแป๊บหนึ่ง เขากำลังลองอยู่ว่าถ้าสมมติเขา
อ๋อโอเค
ไม่เฮ้ยเขาได้แล้ว
พอได้แล้วเนาะโอเค มานิดหน่อยก้าวแรกมันจะฝืดๆนี่แหละ โอเคนะครับ แล้วก็วิธีการเรียกฟังก์ชันเนาะ เดี๋ยว <coughs> ผมจะ
ที่ได้เขียนฟังก์ชันอย่าง
ฟังก์ชันยังครับอ๋อต้องเพิ่มฟังก์ชัน
นี่ฟังก์ชันนี้พี่
เป็น copy คุณครูมาก่อนได้เลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ต้องเป็นเอาแล้วแฟนถ้าอยากให้เป็นเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องได้ไหมครู
คนละเรื่องได้เพราะว่า
เอา
มันไม่เกี่ยวข้องกัน
เดี๋ยวผมกำลังจะโชว์ว่ามันเกี่ยวยังไง พี่เอาตัวนี้ก่อน
โอเค
<laughs> เดี๋ยวผมกำลังจะโชว์ว่ามันเกี่ยวยังไง โอเค เดี๋ยวผมขอลองโค้ดไปก่อนเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็น basic ที่ผมไม่ค่อยได้ทำนานแล้ว ผมบอกว่าผมประกาศตัวแปรชื่อว่า last name เป็น string แล้วก็ผมบอกว่าให้ sub อ่ะ ด้วยความที่ฟังก์ชันอ่ะ มันเรียกตัวเองไม่ได้ มันต้องรอคนอื่นมาเรียก ก็บอกว่าให้ sub ตัวเนี้ย ไอ้ last name ตัวเนี้ย ไปบอกให้ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า get pr last name เนี่ย ส่งค่าคืนมาหน่อยว่านามสกุลพี่อาร์ตอ่ะคืออะไร ปุ๊บ นี่ หรือว่าก๊อปมาจากตรงนี้เลย นี่ครับ last name เอ๋ยจงไปเรียก โปรแกรมคำสั่งที่ชื่อไปหานามสกุลพี่อาร์ตให้หน่อยว่าชื่ออะไร แล้วทีนี้ ผมจะทำการ pop up ชื่อและนามสกุลพี่อาร์ตขึ้นมา เดี๋ยวนึงนะ ได้ก่อน msg box เนาะ e r name and ปึ๊บเป็นวรรคขีด
งงไหม โอเค เดี๋ยวเพิ่ง งง
e r name
อื
นี่เดี๋ยวผมลอง run ดูก่อนนะตัวนี้ผมก็ไม่ได้ทดสอบนานแล้วเนี่ย ผม comment message box ตรงนี้ทิ้ง มันจะได้ pop up แค่มาอันเดียว
ถ้าเราใส่เครื่องหมายฟันหนูข้างหน้าเป็นการแค่คอมเมนต์ข้อความไว้เฉยๆถูกไหม
คอมเมนต์ ใช่ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นคอมเมนต์แล้วคอมพิวเตอร์จะเข้าใจว่าตรงเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไร เพราะว่าเป็นแค่คอมเมนต์ของมนุษย์เฉยๆครับผมลองดูก่อนเนาะ นี่ผมก็จะได้เป็นสวัสดีครับนวรัตน์ สังอะไรนะพี่
สั่งวางครับ
สังวังโอเค เนี่ยอย่างเช่น sub เนี่ยผมบอกว่าผมอ่ะไม่รู้ว่านามสกุลพี่อาร์ตชื่ออะไรนามสกุลอะไร แต่ว่าผมมีคำสั่งที่แบบบอกนะว่านามสกุลพี่อาร์ตคืออะไร ก็ผมก็บอกว่าผมประกาศตัวแปรใน sub ตรงนี้ว่า ตัวแปรตัวนี้จะชื่อว่านามสกุลนะ เป็นข้อมูลประเภท text แล้วไอ้ตัวแปรเนี้ยไปเรียกไอ้ตัวฟังก์ชันหน่อย ไปเรียกให้ทำงานหน่อยว่า get พี่อาร์ต last name หน่อยว่า last name อะไร แล้วส่งกลับคืนมาเป็นข้อมูล string แล้วพอมันทำงานเสร็จอะตัวนี้จะมีค่า มันจะมีค่าแล้วว่า last name ของพี่อาร์ตคืออะไร แล้วผมก็สั่งให้ pop up message box ขึ้นมาเป็น พี่อาร์ต name สวัสดีครับ นวรัตน์ ขีด and นี่ก็คือและ แล้วก็ขีดเนาะเพื่อคั่นให้เห็นว่า เป็นคั่นเฉยๆ เป็น format เฉยๆ แล้วก็ตามด้วยนามสกุล นี่ก็คือความต่างของการทำงาน sub และฟังก์ชัน สาเหตุที่มันต้องแบ่งเป็นหลาย ๆ รูปแบบนี้ครับพี่ เพราะว่าเวลาพี่ทำงานไปเรื่อยๆอ่ะ งานพวกนี้ถ้าแบบโค้ดเรียงกันยาวๆเลย มันจะmaintain ยากมาก เหมือนกับเรามีคนมาช่วยทำงาน ผมบอกพี่เมย์พี่เมย์ไปช่วยทำงานส่วนนี้หน่อย แล้วส่งค่าคืนกลับมาให้ผม พี่อาร์ต ทำงานส่วนนี้หน่อยครับ แล้วส่งกลับมาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมเอามาประสาน ว่าแต่ละอย่างผมเอามาทำอะไรต่อ
อืม
ประมาณนี้
ผมก็ต้องจำ อะไรนะ
มันต้องจำตามคือ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับแรกๆแรกๆมันจะงง
Data Type
ครับ
ก็
ความแตกต่างของ sub กับฟังก์ชัน ครับ แล้วก็ทำไมต้องมีคำว่า dim
อย่าไปสงสัยมาเลยแต่ว่ามันเป็นการเกริ่นขึ้นมาแหละเป็น pattern
เราต้องสงสัยติ
สงสัยได้ว่า dim คือบอกว่าคอมพิวเตอร์สร้าง dimension ขึ้นมาให้ฉันหน่อย แต่พอผมอธิบายว่า dimension คืออะไรอ่ะ คนจะงงว่าทำไมต้อง dimension ได้แล้วไหม โอเค
เออฉัน
โอเค
ไม่ฉันปลดปล่อยตัวเองว่าไม่ไปพิลาทิส
ถือ โอเค ถือว่ามีคนรู้
ไปไหนนะ ไปไหนนะ
พิลาทิสออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวการบ้านครับขอการบ้าน
การบ้านผมก็ข้อ4เลยผมอยากให้พี่ลองไปออกแบบมาว่าพี่จะทำชื่อนามสกุลตัวเองอะโดยการเรียกแบบ sub แบบฟังก์ชัน แยกกันนะ แบบ sub แบบหนึ่งแบบฟังก์ชันแบบหนึ่งแล้วแบบที่ใช้ทั้งสองอย่างแบบหนึ่ง get ไหม
Sub แบบหนึ่งฟังก์ชันแบบหนึ่งแล้วก็
แบบที่เรียกทั้ง sub ทั้งฟังก์ชันเพื่อให้ได้ชื่อและนามสกุล
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
อ่า
อย่าเพิ่งสิไม่
ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมแต่มันขึ้นมาเหมือนเขาก็โอเคแล้วใช่
เสร็จยังไม่มีการบ้านเลย
ฝากในการ copy
ไม่ได้การบ้านต้องทำมีบ้าง
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปคิดโค้ดใหม่ก่อน
โอเคโอเคครับเดี๋ยว
อธิบายแบบนี้แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันครับ
งั้นเดี๋ยวไปทำชื่อลีเดียวมาให้ช่วยมา
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผม stop sharing ก่อน
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับ ครับ
อ๋อ